สวัสดีครับนุนิวชวรินทร์ครับวันนี้มาทำข้อสอบกับ Sanook Exam ครับมาดูว่าวันนี้จะสอบตกหรือสอบผ่าน
อย่างแรกก็คือเขียนชื่อนามสกุลกันก่อนใช่แล้วแต่เลยวันนี้เราอยากชื่ออะไรแต่งเองก็ได้ยังไงก็ได้
แต่งเองก็ได้แต่ง
ชื่อแซลมอนดีกว่าวันนี้อยากกินแซลมอนครับ
อ่าน้องแซลมอน
เด็กชายแซลมอน
น้องแซลมอน
ดองซีอิ๊วชื่อเล่นชื่อม่อนล่ะครับได้ครับชื่อน้องม่อนดองครับ <laughs> ชื่อน่ารักจังชื่อน่ารักจังน้องม่อนดอง
อุ้ย
<laughs> ฉันรักคุณครับ
อ่ะ รหัส
รหัสนักเรียน เอาเป็นวันเกิดละกันครับเป็น250744โรงเรียนอนุบาลขนมเยอะแยะครับรถมอเตอร์ไซค์ของเกื้อกีรติในซีรีส์นิ่งเฮียก็หาว่าซื่อคือสีอะไรมีกี่สีนะครับ เติมเนื้อร้องในช่องว่างจุดๆๆไม่เคยแพ้อะไรเพลงอะไรนะ ถ้าทั้งสองหัวใจยังเคียงข้างกัน
ถูกไหมนะ
ถูกครับ
ดูมั่นใจมากมาข้อต่อไป
มั่นใจครับแต่ข้อต่อไปนี่แหละครับอะไรเนี่ยทำไมข้อสอบข้อนี้เขายากจังรายการลองข้ามกำแพงที่นุนิวไปร่วมรายการออกอากาศวันที่เท่าไหร่ EP ผมยังไม่รู้นะครับ <laughs> ในรายการดูมันเล่น EP 3 อาหารที่นุนิวบอกใบ้เป็นเมนูสุดท้ายก่อนหมดเวลาคืออ๋อนึกออกแล้วมันเป็นเกมที่ใส่หูฟังแล้วก็พูดชื่ออาหาร
อะไรนะอ่ะเขียนออกมาเขียนออกมา
ปลาอะไรแน่ๆเลยอ่ะเพื่อความ safe ไม่เอากระพงแล้วกันนะปลาหมึกแล้วกัน <laughs> บอกชื่อคนดังที่คอมเมนต์ใต้ภาพนี้ของนุนิวตอบได้มากกว่า1คนชื่อเดียวก็ได้ละครับเฮียเพราะว่าเฮียเขาก็เป็นทุกรูปแหละครับ <laughs> แต่ว่ารูปนี้จำได้ว่า น้อง เมนด้วยภาพคู่หน้ากากกิเลนและหน้ากากอนามัยหน้ากากอนามัยสัมผัสส่วนไหนของคุณผมจำได้ว่าผมทำท่านี้อยู่และเหมือนหน้ากากกิเลนจะเอ้ย ผมที่หน้ากากกิเลน <laughs> ชื่อสกุลตัวละครที่คุณเล่นซีรีส์ในข้ามฟ้าเคียงเธอมีชื่อว่าอะไรสะกดยังไงนะสวัสดิ์เทวาทีนี่นามสกุลใครนะนามสกุลพงหรือนามสกุลเฮีย มาสคอตที่นายต้องใส่เพื่อปลอมตัวในซีรีส์ภารกิจเราจะมาเป็นตัวอะไรสีอะไรผมจะรู้ไหมเนี่ยตอนเล่นกระดานเรื่องมาหมายเลขอะไรน้องนิวรับรางวัลสนุกสุดจัดที่สุดแห่งปี 2022 สาขาอะไรบ้างคนอื่นนี่เขาทำนานขนาดนี้ไหมครับ
นี่คือ คะแนนที่ช่วยที่สุดถ้าหนูตอบมาได้หนึ่งข้อพี่ให้เลยข้อเนี้ย
มั่นใจครับส่งข้อสอบครับ
ส่งข้อสอ บทำเวลาไป
12 นาทีครึ่งข้อแรกรถมอเตอร์ไซค์ของเกื้อกีรติในซีรีส์นี้เฮียก็หาว่าซื่อคือสีอะไร
สีอะไรคำตอบคือสีแดงเย้ถูกต้อง
สีแดงครับ ตอบถูก
เติมคำในช่องว่าง
เติมเนื้อร้องในช่องว่างข้อนี้ไม่ต้องตรวจเลยครับยังไงก็ถูก
ไหนเคยอ่านด้วยอาจจะ
คำว่ารักไม่เคยแพ้อะไร
ต้องค่ะ
<laughs> และหัวใจยังเคียงข้างกัน
ถูกต้องค่ะ
รักที่จบลงคงแค่เพียงเพราะรักกันยังไม่มากพอ
ถูกต้องค่ะ
สิ่งเดียวที่ฉันจะยอมแพ้พ่ายก็คือเธอไม่ต้องการถ้าเธอยังรักกันฉันไม่มีวันจะเปลี่ยนหัวใจครับ
ถูกต้องค่ะ โอ้ เก่งมากเลยข้อต่อไป
รายการร้องข้ามกำแพงที่นุนิวไปร่วมรายการออกอากาศวันที่เท่าไหร่ เร็วขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ใช่ไหมวันที่อะไรวันที่อะไร
2 มิถุนายน 2565 ครับ
เออแล้วนี่ตอบว่าอะไรอ่ะ
16 สิงหาคมครับ
โอ้ย
โอ้โห ไม่ไกลเคียงเลยครับ ในรายการดูมาเล่น EP 3 อาหารที่นุนิวบอกใบ้เป็นเมนูสุดท้ายก่อนหมดเวลาคือ
คืออะไร
ปลากระพงทอดน้ำปลาครับพริกเกลือหมูกรอบ
อ่าข้อนี้ไม่ได้คะแนนไปทำไมถึงเลือกเมนูนี้อ่ะทำไมถึงตอบ
เพราะว่าชอบปลากระพงทอดน้ำปลาครับ
อ๋อ
ก็เลยตอบปลากระพงทอดน้ำปลาบอกชื่อคนดังที่คอมเมนต์ใต้ภาพนี้ของนุนิว
อืม
เฮียกับน้องโฟร์ครับ
ค่ะเรียบร้อย
เย้ถูกด้วย
เฮียเขามาคอมเมนต์ใต้รูปของเราทุกรูปเลยเหรอ
ก็ทุกรูปเลยครับ
อือหือ
ใช่ครับแทบทุกรูปเลย
แล้วทำไมมีน้องโฟร์ด้วยเนี่ย
อะไรนะครับ
ทำไมมีน้องโฟร์ด้วย
ไม่บอกครับเพราะว่ายังอยู่ในความลับอยู่ครับ
ไม่บอกอุ้ย
<laughs> ว่าไปรู้จักกับน้องโฟร์ตอนไหน
อ่าโอเค
ภาพคู่หน้ากากกิเลนและหน้ากากอนามัยหน้ากากอนามัยสัมผัสส่วนไหนของคุณ
อืม
หัวครับ
อืมเก่งมากถูกด้วยเป็นยังไงบ้างในรายการ
ส่วนหัวศีรษะด้วยถูกครับ สนุกครับใช่ได้ใส่หน้ากากกิเลนด้วยแล้วก็วันนั้นก็เป็น EP คู่กับพี่หน้ากากอนามัยตอนนี้ก็ถอดหน้ากากไว้ที่เรียบร้อยแล้วพี่เตอร์ทิลลี่เบิร์ด
ตอนนั้นรู้เปล่าว่าเป็นพี่เติร์ด
สงสัยครับเพราะว่าเสีย
สงสัย อ่า
งเขาชัดมากๆเลยครับคิดว่ายังไงก็ต้องใช่พี่เติร์ดแน่ๆ
ใช่อ๋อโอเคค่ะมาข้อต่อไป
วันนั้นผมก็ได้เป็นส่วนหนึ่งในการกระชากหน้ากากพี่เขาด้วย
อุ้ยเก่งมาก
ชื่อสกุลตัวละครที่คุณเล่นในซีรีส์ข้ามฟ้าเคียงเธอมีชื่อว่าอะไร คานินสวะเทวาทิน อุ้ยสะกดผิดไปนิดเดียวเองแต่ว่าถูกครับ
ถ้าออกเสียง ตรงก็จะให้คะแนน
คณินอัศวะเทวาทินครับ
เออ
ลืมแค่ทอทหารเรือกระลันข้างหลังไป นิดเดียวครับมาสคอตที่นายต้องใส่เพื่อปลอมตัวในซีรีส์ภารกิจลับฉบับแฟนดอมเป็นตัวอะไรและสีอะไรกระต่ายสีชมพูครับ
เออก็แต่
ถูกต้องเลย
อ่าถ้าเราต้องปลอมตัวเราต้องใส่แบบเราจะใส่มาสคอตปลอมตัวไหม
อยากใส่ครับแต่ถ้าใส่เขาเป็นในที่ที่มีแอร์ <laughs> เพราะว่าจากที่ใส่น้องกระต่ายไปในซีรีส์เรื่องนี้ครับร้อนมากๆเลยเพราะว่าถ่าย outdoor ครับแต่อยากลองใส่ดูเพราะรู้สึกว่าพอใส่แล้วเราจะทำอะไรก็ได้ไม่มีใครรู้ครับว่าเราใครที่อยู่ข้างในใน
อ๋อ
MV เพลงที่รักที่รัก Baby Blue หมายเลขบนรองเท้าของ สีพฤกษ์ตอนเล่นกระดานเลื่อนหิมะหมายเลขอะไร
หมายเลขอะไรนะ
98 86 ก็ได้ครับ ไม่ถูกผมตอบ 79 ครับ
แล้วเราตอบว่าอะไร อุ้ยเสียดายจังเลย
ไม่ใช่เบอร์รองเท้ามันคือเบอร์อะไรก็ไม่รู้อะครับอ๋อน่าจะแบบเบอร์รองเท้าของที่นู่นแหละเนาะ
อ่า
นุนิวรับรางวัลสนุกสุดจัดที่สุดแห่งปี 2022 สาขาอะไรบ้างผมตอบสาขาคู่จิ้นแห่งปี
นั้น
มีคู่จิ้นที่สุดแห่งปีแต่ว่าได้ครับให้คะแนนเองเลยมี3รางวัลเลยใช่ไหมครับคนดังดาวรุ่งชายแห่งปีคู่จิ้นที่สุดแห่งปีแล้วก็ซีรีส์สุดจิ้นแห่งปีอยากจะบอกว่าขอบคุณทุกคนเลยครับที่ช่วยโหวตรางวัลนี้ให้ครับก็โอ้ทุ่มโหวตกันมากๆเลยขอบคุณนะคร
เอัอโอเค
บ รักนะ ทั้งหมด10ข้อผิดไป3ข้อครับเหลือ7 คะแนน
อ๋อ อ้าววันนี้รู้สึกยังไงบ้างที่มาทำ Sanook Exam กับทาง Sanook
สนุกครับ
สนุก
จริงๆอยากจะนั่งรู้สึกว่าน่าจะเป็นคนที่นั่งทำข้อสอบนานที่สุดแล้วแหละครับพี่ๆคนอื่นๆนั่งทำกันแป๊บเดียวแต่ได้คะแนนเยอะกว่าด้วยงง